นะครับที่นี่นะครับมีทั้งปูทั้งกุ้งนะครับ ดูนะฮะ ดูนะมีกุ้งด้วยนะครับ มีกุ้งน้อยครับ น้ำธารใสๆนะครับก็จะมีกุ้งอยู่นะฮะ ปูก็มีปลาก็มีนะ อุดมสมบูรณ์ทีเดียว ไปแล้วครับไปแล้วครับมาแล้วครับ มีกุ้งแล้ว มาแล้วครับ ครับ